บ้านเดี่ยวทำเลดีแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้ว ติดถนนใหญ่ราชพฤกษ์แถมใกล้โรบินสันไลฟ์สไตล์เพียง 1 นาที ที่โครงการซีรีนราชพฤกษ์แจ้งวัฒนะ by Prinsiri พร้อมบรรยากาศสวนต้นไม้ใหญ่สุดร่มรื่นและสังคมที่เป็นส่วนตัวแบบสุดๆ เพียง 120 ยูนิตเท่านั้น บ้านเดี่ยวหลังใหญ่มาก แบบบ้าน MAGNOLIA ที่มาพร้อมกับฟังก์ชัน 5 ห้องนอน 3 ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอย 282 ตารางเมตร เข้ามาจะเจอกับมุมห้องนั่งเล่น ที่เชื่อมต่อกับมุมทานอาหาร พื้นที่เปิดกว้าง มีมุม pantry สำหรับเตรียมอาหารภายในบ้าน และยังทำมุมชงกาแฟเพิ่มได้อีก ห้องนอนชั้นล่างที่ได้มาถึง 2 ห้อง ปรับเปลี่ยนได้สบายๆ อย่างหลังนี้ทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุ 1 ห้อง และห้องทำงานได้อีก คนที่กำลัง work from home อยู่เหมาะสุดๆ ต่อไปจะพาไปดูไฮไลท์ของบ้านหลังนี้นั่นก็คือ Master Bedroom ที่ให้ขนาดมาใหญ่มากๆ ได้พื้นที่เต็มๆแบบนี้ เหมือนอยู่เพนท์เฮาส์สุดหรู ตื่นเช้ามาอยากจะจิบกาแฟก็สะดวกมากๆ แถมห้องนี้ยังมีระเบียงถึง 2 ที่ ห้องน้ำในห้องนอนมาพร้อมอ่างอาบน้ำดีไซน์สวย พร้อมมุม shower และสุขภัณฑ์ที่ได้เป็นของ American Standard มาพร้อมห้องนอนที่ 2 และ 3 ขนาดใหญ่ วางเตียง queen size king size ก็มีพื้นที่เหลือๆไม่อึดอัด พร้อมพื้นที่มุมรับแขกชั้นบน สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ตามความต้องการ บ้านใหญ่พร้อมทำเลดีขนาดนี้ห้ามพลาดนะคะ แล้วพบกันที่โครงการซีรีนราชพฤกษ์แจ้งวัฒนะ ลงทะเบียนนัดเข้าชมโครงการเพื่อเป็นเจ้าของก่อนใคร คลิกเลยค่ะ หรือโทร 1753